สถานการณ์ตะวันออกกลางกำลังเดือดประหลอดแตกล่าสุดสหรัฐยกระดับกำลังรบทางทะเลถึงขีดสุดด้วยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกอย่าง USS Gerald R. Ford เข้าสมทบในพื้นที่ทำให้ขุมกำลังรอบอิหร่านตอนนี้ประกอบด้วย2เรือบรรทุกเครื่องบิน 11 เรือพิฆาต 3 เรือดำน้ำขณะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาไม่ได้มีแค่สหรัฐฝ่ายเดียวมีรายงานยืนยันการปรากฏตัวของกองทัพเรือจีนและรัสเซียในน่านน้ำเดียวกัน สร้างสถานการณ์เผชิญหน้าของสามมหาอำนาจโลกกลางสมรภูมิถ้าเรือรบอิหร่านด้วยแล้วรอบทะเลเหล่านี้อาจมีเรืออัดแน่นรวมกันมากกว่า50ลำทำให้ทะเลกำลังเดือดพล่านจากสงครามการขนอาวุธชุดใหญ่มาจอดหน้าบ้านขนาดนี้จะจบลงที่โต๊ะเจรจาหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อไขคำตอบไปกับเราขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับการตัดสินใจส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดของสหรัฐเข้าสู่ตะวันออกกลางในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนกำลังธรรมดาแต่คือสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับว่าสหรัฐนั้นพร้อมตอบโต้หากว่าอิหร่านขยับเกินเส้นแดง เรือลำที่พูดถึงก็คือ USS Gerald R. Ford เรือธงของกองทัพสหรัฐและเป็นหัวใจสำคัญ ของกำลังรบทางทะเลยุคใหม่ความเคลื่อนไหวครั้งนี้นี่นะครับมันจึงมีน้ำหนักทั้งเชิงทหารและเชิงการเมืองในเวลาเดียวกันท่านผู้ชมครับ Gerald R. Ford ไม่ได้เป็นเพียงเรือบรรทุกเครื่องบินรบธรรมดาท่านผู้ชมครับแต่มันคือแพลตฟอร์มสงครามที่ออกแบบมาเพื่อครองอากาศและควบคุมสมรภูมิทางทะเลอย่างเต็มรูปแบบการมาของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ลำที่2นี่เลยครับมันก็คือการประกาศสงครามดีๆนี่เองจุดเด่นสำคัญของเรือ Gerald R. Ford ก็คือมันสามารถปล่อยเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า EMLS นี่เลยครับที่ช่วยเพิ่มอัตราการส่งเครื่องบินขึ้นได้อย่างมากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะเครื่องบิน F-35 Sin FA-18EF นี่เลยครับสามารถขึ้นบินได้รวดเร็วต่อเนื่องและลดการสึกหรอของโครงสร้างอากาศยานความหมายก็คือการส่งเครื่องบินได้เร็วมันก็ครองอากาศได้เร็วนั่นเองอย่างไรก็ตามอิหร่านเองก็ไม่ใช่ย่อยท่านผู้ชมขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของ อิหร่านทั้งการต่อต้านเรือและโดรนโจมตีที่มีเป็นจำนวนมากนี่แหละครับพื้นที่อ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุซนี่แหละครับมันเป็นพื้นที่คับแคบและเสี่ยงถ้าเรือบรรทุกเครื่องบินต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปใกล้ การใช้กำลังขนาดใหญ่จึงต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงอย่างรอบคอบ การแสดงพลังนี่แหละครับอาจยับยั้งได้แต่หากคำนวณผิดพลาด มันก็อาจยกระดับความตึงเครียดสู่การเผชิญหน้าที่กว้างขวางขึ้น ดังนั้นการส่งเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดจึงเป็นการเดินเกมที่หนักแน่น แต่ก็ยังเปิดช่องการทูตไว้เช่นกัน มันคือการถือไพ่ที่เหนือกว่า โดยอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดเกมก่อน โลกตอนนี้กำลังจับตาท่านผู้ชมครับ ว่านี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายของอเมริกา หรือเป็นเพียงแค่การขยับหมากในกระดานใหญ่ ของภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง ท่านผู้ชมครับทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับกำลังเผชิญเส้นแดงในตะวันออกกลาง ใครกันแน่พร้อมเปิดฉากจริงและชัยชนะที่มาพร้อมราคาที่แพงท่านผู้ชมครับ เมื่อเราถามว่าใครจะเป็นผู้ชนะถ้าเผื่อมีการปะทะกันในสงครามครั้งนี้ เมื่อพิจารณาเฉพาะในเรื่องข้อมูลทางเทคนิคและคลังอาวุธนี่แหละครับของอิหร่าน คำตอบที่ว่าก็คืออเมริกาเหนือกว่าอย่างท่วมท้น แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบเดียวเสมอไปท่านผู้ชมครับ แม้ว่าสหรัฐอเมริกานี่แหละครับจะมีอำนาจอธิปไตยทางอากาศมีเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามอิหร่านก็ไม่ได้มุ่งหวังที่จะแข่งขันหรือว่าปะทะทางอากาศกับอเมริกา แต่พัฒนาขีดความสามารถด้านขีปนาวุธโจมตี ศูนย์กลางอำนาจของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฐานทัพท่าเรือ รวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองลำนี่เลยครับมันกำลังกลายเป็นเป้าหมาย และลดทอนความได้เปรียบของอเมริกา จากข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับคลังอาวุธของอิหร่านในปี 2026 นี่แหละครับ แม้ว่าจะได้รับความเสียหายและใช้งานไปเป็นจำนวนมากในปี 2025 แต่สถานการณ์ปัจจุบัน อาวุธต่างๆ มีการผลิตมากขึ้น มีรายงานจากทางฝั่งของอิหร่านเองว่าสามารถผลิตได้เดือนหนึ่ง 300 ลูก นั่นหมายความว่าในช่วง 7-8 เดือนที่ผ่านมาอิหร่านสามารถผลิตขีปนาวุธได้เท่าทัดเทียมกับการมีอาวุธของปีก่อนและอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนั่นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีความแม่นยำจากจีน รวมถึงการพัฒนาการเปลี่ยนเชื้อเพลิงนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่สงครามมันอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะที่เป็นอเมริกาเสมอไป และถ้าเผื่ออเมริกาจะชนะเนี่ยนะครับมันอาจจะแลกมาด้วยมูลค่ามากมายมหาศาลเช่นกัน ความแตกต่างและกลยุทธ์สำคัญที่อาจทำให้สถานการณ์สงครามในครั้งนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปข้อที่1ท่านผู้ชม ความล้มเหลวของกลยุทธ์โจมตีเชิงลงมือก่อน ความเชื่อที่ว่าสหรัฐสามารถทำลายขีปนาวุธของอิหร่านได้ในขณะที่มันยังอยู่ในพื้นดินนี่แหละครับ มันเป็นการเดิมพันที่อาจจะไม่ใช่ ความจริงเสมอใจความจริงเสมอไปแต่ปัจจุบันสถานการณ์อาจเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดท่านผู้ชมข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันมันบ่งชี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงจากเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเติมเชื้อเพลิงยาวนานนี่แหละครับมันเปลี่ยนเป็นการเติมเชื้อเพลิงแข็งซึ่งอาจจะใช้เวลาเพียง 12-15 นาทีเท่านั้นเองขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งไม่จำเป็นต้องเตรียมเชื้อเพลิงเป็นเวลานานเหมือนอาวุธก่อนๆนี่แหละครับมันสามารถยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีจึงทำให้การแนวคิดที่ว่ายิงก่อนถึงจุดหมายนี่นะครับมันไร้ผลก่อนที่ดาวเทียมสหรัฐจะตรวจจับในเรื่องของสัญญาณความร้อนและส่งเครื่องบินขับไล่ไปสกัดกั้นนี่แหละครับขีปนาวุธตอนนี้มันอาจจะถูกยิงออกจากแท่นยิงและเคลื่อนที่ไปแล้วรวมถึงขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้มันไปอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินการโจมตีเหมือนเกิดขึ้นที่ครั้งก่อนที่อิสราเอลโจมตีในเรื่องของฐานปล่อยในช่วงต้นของสงครามนี่แหละครับครั้งนี้มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนข้อที่2ท่านผู้ชมจุดจบของขีปนาวุธไร้ประสิทธิภาพสถานการณ์ปัจจุบันจากการที่มีการยิงขีปนาวุธเป็นร้อยๆลูกนี่แหละครับอิหร่านอาจไม่จำเป็นต้องยิงขีปนาวุธเป็นร้อยลูกเหมือนครั้งก่อนการจะไปทำลายฐานทัพทางทหารฐานทัพอากาศอย่างเช่นอัลดูเดสหรือว่าอันดัฟฟานเลยครับอาจจะใช้เพียงขีปนาวุธแม่นยำสูงลูก 1-2 ลูกมันก็เพียงพอแล้วนะครับในการที่จะไปทำลายศูนย์บัญชาการต่างๆเหล่านั้นและทั้งหมดนี่แหละครับมันจะสำเร็จด้วยนะครับมันจะทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศของ อเมริกาฐานทัพทางทหารเรดาร์สำคัญรวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับอาจจะถูกทำลายตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามและถ้าทำสำเร็จนี่แหละครับปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐนี่แหละครับมันก็จะประสบปัญหาอย่างมากเช่นกันข้อที่3ฝันร้ายของระบบป้องกันภัยอากาศและความคล่องตัวของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงความเร็วสูงที่อิหร่านมีเป็นจำนวนมากในปัจจุบันการมีขีปนาวุธอย่างเช่นฟาตาความเร็วเหนือเสียงโครัมชาซีนี่แหละครับมันกลายเป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขีปนาวุธเหล่านี้ท่านผู้ชมครับมันมีความสามารถถอดหัวรบได้เป็นหลายหัวและสามารถเคลื่อนตัวซิกแซกในบรรยากาศได้ระบบป้องกันของอเมริกาออกแบบมาเพื่อป้องกันวิถีโค้งนี่เลยครับจากขีปนาวุธของที่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนี่เลยครับมันจะทำความสามารถทำลายความสามารถของอัลกอริทึมต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้กลยุทธ์การโจมตีแบบอิ่มตัวนั่นก็คือการโจมตีด้วยขีปนาวุธเป็นจำนวนมากนี่เลยครับพร้อมๆกันนะครับปริมาณที่มันมีเป็นจำนวนมากนี่เลยครับมันจะทำให้ระบบป้องกันของทางฝั่งของอิสราเอลและอเมริกาเองเลยครับไม่สามารถสกัดกั้นได้หมดและถือว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญที่อิหร่านทำสำเร็จมาแล้วในสงคราม 12 วันปี 2025 และสำหรับปีนี้ การโจมตีถ้าเกิดขึ้นอิหร่านก็จะใช้ปฏิบัติการลักษณะเดียวกันนี่แหละครับซึ่งมันมีทั้งขีปนาวุธความเร็วสูงไฮเปอร์โซนิกความแม่นยำสูงและรวมถึงการแตกตัวมันจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการอิ่มตัวการที่ระบบป้องกันอิ่มตัวนี่แหละครับมันก็จะพลาดการป้องกันก็จะพลาดเพราะฉะนั้นเป้าหมายของสหรัฐมันจะถูกทำลายข้อที่4ท่านผู้ชมการป้องกันการเข้าถึงพื้นที่อิหร่านพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือนะครับที่จะทำให้เรือรบของอเมริกานี่แหละครับอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้ดินแดนชายฝั่งของอิหร่านอาจจะต้องปฏิบัติการระยะไกลกว่าเป็นพันๆกิโลเมตรเมื่อเรือต่างๆเหล่านี้อยู่ไกลเป็นพันกิโลเมตรนี่แหละครับการใช้งานการโจมตีมันจึงไม่สามารถคล่องตัวมากกว่าเร็วกว่าเหมือนความต้องการได้การที่เรือบรรทุกเครื่องบินไม่สามารถเข้าใกล้ชายฝั่งได้มันจะกลายเป็นเป้าหมายของขีปนาวุธล่องเรือต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันจะเป็นลดประสิทธิภาพการโจมตีระยะไกลของทางฝั่งสหรัฐลงอย่างมาก ท่านผู้ชมครับถ้าเผื่อสงครามมันเกิดขึ้นเนี่ยครับสหรัฐอเมริกาอาจจะชนะแต่ในท้ายที่สุดนะครับด้วยการทำลายศูนย์กลางและสถาบันทางทหารของอิหร่านแต่จะเป็นชัยชนะที่ต้องมาแลกด้วยความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเช่นกันฐานทัพสหรัฐในภูมิภาคนี้อาจจะถูกโจมตีถูกทำลายด้วยขีปนาวุธความแม่นยำสูงทำให้ฐานทัพต่างๆเหล่านี้ใช้ไม่ได้บางส่วนหรือว่าถูกทำลายจนหมดสิ้นการสูญเสียกองทัพเรือสหรัฐอาจรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนื่องจากขีปนาวุธความเร็วสูงต่อต้านเรือที่ทันสมัยของอิหร่าน อเมริกาอาจจะชนะในด้านการทหารแต่อิหร่านนี่แหละครับจะชนะจะประสบความสำเร็จในการสร้างคลังอาวุธที่ทำให้ต้นทุนของชัยชนะของสหรัฐนั้นมันมากมายมหาศาลทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจของอเมริกาและของทั้งโลกด้วยสถานการณ์สงครามปีนี้มันจึงไม่ยืนยันชัดเจนว่าอเมริกาจะชนะเสมอไปเพราะถ้าเผื่ออิหร่านสามารถจัดการทำลายเรือรบของอเมริกานะครับเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาได้นี่แหละครับมันจะเป็นการหายนะครั้งสำคัญของอเมริกาซึ่งอเมริกาก็ไม่อยากคิดเหมือนกันว่าถ้าเผื่อเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นนี่แหละครับอเมริกาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนในฐานะที่เป็นกองทัพขนาดใหญ่หัวหมู่ผู้นำโลกในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ